มาจากทุกคนจ๋าใครยังไม่ทานข้าวมานะ ผัดไทยกะยำ นี่ก็จะลุยต่อไงคะทุกคนดูให้เพื่อนต่อเนาะ ไหลนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจแบบรอบอีกสักรอบสองรอบเนาะสร้างปฏิสัมพันธ์ต่อกันเนาะแล้วเราก็จะเห็นน้องโคนะคะแต่ว่า หน้าตาโอเคได้นะคะ รสชาติดีเหมือนกันค่ะทุกคนนะ เครื่องที่หลังนะคะผัดเครื่อง แล้วก็เอาเส้นที่ผัดไว้มาลง เหมือนกับผัดซีอิ๊วค่ะทุกคน แล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องนะคะ leader อะไรทั้งหลาย คือเข้าไปปุ๊บเห็นปั๊บเลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้น หน้าตาโอเคค่ะทุกคน อร่อยอร่อย นี่จ้ะผัดไทยผัดไทย เดี๋ยวนี้ก็เนี่ยค่ะเขาจะใช้มะนาวกันเนาะเพื่อนๆ ถ้า ยังไงก็คอมเมนต์ด้วย คำพูดที่สร้างสรรค์นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ โอเคลองยำก่อนนะคะทุกคน วันนี้ก็อยากมีเรื่องอยากมา แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของการดูคลิปเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่ก็จะลุยต่อไงคะทุกคนดูให้เพื่อนต่อเนาะ มาจากทุกคนจ๋าใครยังไม่ทานข้าวมานะ ผัดไทยกะยำ หน้าตาโอเคค่ะทุกคน อร่อยอร่อย นี่จ้ะผัดไทยผัดไทย ค่ะทุกคน ดูเพื่อนไปเพื่อนมาหิวค่ะเกิดอาการหิว ก็เลยเนี่ยค่ะจัดเลยนะ ค่ะทุกคน ดูเพื่อนไปเพื่อนมาหิวค่ะเกิดอาการหิว ก็เลยเนี่ยค่ะจัดเลยนะ เดี๋ยวนี้ก็เนี่ยค่ะเขาจะใช้มะนาวกันเนาะเพื่อนๆ รสชาติดีเหมือนกันค่ะทุกคนนะ ใช้ได้ค่ะทุกคนใช้ได้ ก็เลยไม่ได้ส่งค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูของผู้บริหารอีกเพื่อที่จะเอายอดไปส่งเนาะ ทุกคนไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะอันนี้แม่ โอเคลองยำก่อนนะคะทุกคน มาชิมกันเลยทุกคนอร่อยไหมต้องว่ากันอีกทีเนาะ วันนี้หิวค่ะทุกคนเครื่องที่หลังนะคะผัดเครื่อง แล้วก็เอาเส้นที่ผัดไว้มาลง เหมือนกับผัดซีอิ๊วค่ะทุกคน แล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องค่ะทุกคน ดูเพื่อนไปเพื่อนมาหิวค่ะเกิดอาการหิว <laughs> ก็เลยเนี่ยค่ะจัดเลยนะ มันก็มีปัญหาในเรื่องของการส่งนะคะส่งการบ้าน เราก็ดูนะคะดูของเพื่อนที่เข้ามาใหม่แต่ไม่มีน้องโค มันก็มีปัญหาในเรื่องของการส่งนะคะส่งการบ้าน เราก็ดูนะคะดูของเพื่อนที่เข้ามาใหม่แต่ไม่มีน้องโค ก็เลยไม่ได้ส่งค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูของผู้บริหารอีกเพื่อที่จะเอายอดไปส่งเนาะ ทุกคนไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะอันนี้แม่เส้นแข็งแล้วก็เส้นแฉะด้วยนะคะ ถ้า ยังไงก็คอมเมนต์ด้วย คำพูดที่สร้างสรรค์นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ ไปดูที่ เขาทำก็โอเคผัดไทยค่ะผัดไทยผัดไทยอร่อยอร่อย หน้าตาโอเคค่ะทุกคน อร่อยอร่อย นี่จ้ะผัดไทยผัดไทย ลักษณะที่เขาทำคือเขาผัดเส้นเอาไว้ก่อน ผัดเส้นให้นิ่มนะคะแล้วก็ มาผัด ไปดูที่ เขาทำก็โอเคของเพื่อน ทีนี้ สำหรับ กลุ่มหัวหน้าผู้บริหารนะคะ QC QA ทุกคนมาจ้ะ ค่ำนี้ทานผัดไทยกันดีกว่า <laughs> หิวอะไรนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจรอบอีกสักรอบสองรอบเนาะสร้างปฏิสัมพันธ์ต่อกันเนาะแล้วเราก็จะเห็นน้องโค ทุกคนมาจ้ะ ค่ำนี้ทานผัดไทยกันดีกว่า หิว วันนี้ก็อยากมีเรื่องอยากมา แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของการดูคลิปเพื่อนๆเนี่ยค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะยาวไปเพื่อนๆจะดูไม่จบเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่รับชมให้เนาะ ถ้ามีน้องก็ดูน้องให้หน่อยเนาะ ใช้มะนาวแทนน้ำส้มดีกว่าเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เนี่ยค่ะเขาจะใช้มะนาวกันเนาะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นที่ตัวเราคนเดียวนะคนเพื่อนคนอื่นๆก็คอมเมนต์เหมือนกันว่า ไม่เห็นน้องเนาะไม่เห็นน้องเหมือนกัน ของเพื่อนทีนี้ สำหรับ กลุ่มหัวหน้าผู้บริหารนะคะ QC QA นี่ก็จะลุยต่อไงคะทุกคนดูให้เพื่อนต่อเนาะ ผัดไทยค่ะผัดไทยผัดไทยอร่อยอร่อย นะคะแต่ว่า หน้าตาโอเคได้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็เนี่ยค่ะเขาจะใช้มะนาวกันเนาะเพื่อนๆ ใช้มะนาวแทนน้ำส้มดีกว่าเยอะเลยนะคะ ผัดไทยค่ะผัดไทยผัดไทยอร่อยอร่อย รสชาติดีเหมือนกันค่ะทุกคนนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นที่ตัวเราคนเดียวนะคนเพื่อนคนอื่นๆก็คอมเมนต์เหมือนกันว่า ไม่เห็นน้องเนาะไม่เห็นน้องเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ก็เนี่ยค่ะเขาจะใช้มะนาวกันเนาะเพื่อนๆ เครื่องที่หลังนะคะผัดเครื่อง แล้วก็เอาเส้นที่ผัดไว้มาลง เหมือนกับผัดซีอิ๊วค่ะทุกคน แล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องของเพื่อนทีนี้ สำหรับ กลุ่มหัวหน้าผู้บริหารนะคะ QC QA เมรีเอามาแชร์ประสบการณ์เนาะ ลองไปดูค่ะว่าเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ มาค่ะมา ชิมหน่อยเนาะ ดูนะคะทุกคน ดูแล้วเหมือนจะโอเคแต่เราต้อง ชิมรสชาติก่อนคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะยาวไปเพื่อนๆจะดูไม่จบเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่รับชมให้เนาะ ถ้ามีน้องก็ดูน้องให้หน่อยเนาะ ก็เลยไม่ได้ส่งค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูของผู้บริหารอีกเพื่อที่จะเอายอดไปส่งเนาะ ทุกคนไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะอันนี้แม่ ทุกคนมาจ้ะ ค่ำนี้ทานผัดไทยกันดีกว่า <laughs> หิว รสชาติดีเหมือนกันค่ะทุกคนนะ ถ้า